เมนูสุดฮิตช่วงนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วค่ะบราวนี่แครกเกอร์เบลทำเป็น 2 รสชาติเลยนะ ทั้งมัทฉะแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ละลาย white choc กับเนยค่ะ จะทำบนเตาที่มีน้ำร้อนหรือว่าไมโครเวฟก็ได้นะ หลังจากนั้นใส่มัทฉะลงไป เบลใช้ Hikari ของทีซานานะคะ แนะนำเลยสีสวยมากแล้วก็กลิ่นหอมหวานไม่ค่อยขมด้วย เหมาะกับการทำเบเกอรี่มากๆ ตีไข่ไก่กับน้ำตาลให้ละลายจนขึ้นฟู แล้วก็ใส่ส่วนผสมของมัทฉะ white choc ลงไป ตามด้วยของแห้งค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆคนนะ อย่างนั้นมันจะฟุ้งกระจายไปหมดเลย ส่วนบราวนี่ช็อกโกแลตเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันเลยค่ะ ละลายช็อกโกแลตกับเนย ตีไข่ไก่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนำมาผสมกันแล้วก็ตามด้วยของแห้งค่ะ ค่อยๆ คนเหมือนเดิมนะ ก็ได้แล้วเนี่ย แล้วก็มาจัดเรียงแครกเกอร์เลยค่ะ จะพลิกเอาด้านล่างขึ้นมานะทุกคน เรียงให้เต็มถาดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็บีบหน้าของเราลงไปเลย ตอนอบอะเขาจะแผ่ออกอีกนิดนึงนะ ตัวบราวนี่ชาเขียวอะเบลลดน้ำตาลลงไปเยอะมากเลยค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยขึ้นฟิล์มเท่าไหร่ แต่ว่าตัวของช็อกโกแลตอะเขาขึ้นหน้าฟิล์มค่ะ เพราะว่าเบลใช้เป็น dark choc นะ น้ำตาลก็คือยังอยู่ในปริมาณที่โอเคอะมันก็จะไม่ได้หวานมากค่ะ ตอนอบอะไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ เบลก็จะมีช่วงแบบ 20 นาทีจะสลับถาดขึ้นบนลงล่างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนดูเลยว่ามัทฉะสีสวยมากๆ ต้องไปโดนนะของทีสนาแนะนำเลยค่ะ ตอนหยิบแครกเกอร์ให้ดูดีๆนะว่ามันเป็นสูตรเค็มหรือสูตรจืด ส่วนเราอะเหรอ หยิบเค็มมาจ้า น้ำตาจะไหล โอ้ยแต่ก็อร่อยนะ